Exactly.
Good question.
สวัสดีจ้า สิพาไปชม หาดใกล้บ้าน2หาดเนาะจ้ะพอดีพี่สาวคนไทยมากกะสิ พาเพิ่นไปเมืองย่างหาดเนาะจ้ะมาจ้ะมาไปนำกัน ต้องขับรถไปจ้ะหาดแรกนี่อยู่ไกลอยู่ ขับรถพุ่นละจ้ะ20นาที ฮอดที่จอดรถพอดีจ้ะมาไปนำกัน ไปชมทะเลจ้ะ พี่นัทเฮาไปย่าง
Lovely.
ไปย่างไปเมือง อันหินนะ ก็อยากไปพุ่น เห็นว่าจะเห็นโขดหินบ่
Wow. Do you come here often?
Yeah, summer. หาดนี้ชื่อว่าซีโพลิงเนาะจ้ะ หน้าร้อนนี่คนสิมักมากว่ายน้ำจ้ะมากันหลายหลาย เพราะว่ามันบรรยากาศมันดีเนาะจ้ะ แต่ว่า ข้าพเจ้า คันน้ำลด มาหาปูได้บ่นี่เขามาว่ายน้ำเฮามาหาปูเนาะจ้ะ อันนี้เป็นหินที่กองที่เขาเอามา เขามากองไว้ กันน้ำเซาะฝั่งทะเลให้บ่ให้น้ำพังเนาะจ้ะหลายๆปี พวกสาหร่ายก็มาติด ทีนี้เวลาน้ำลงปูก็มาติดจ้ะเฮาก็ไปหาปูซะแล้วบาดนี้ หลายโตอยู่จ้ะโตใหญ่นำจ้ะ ตื่นเต้นคือหยังเพราะว่า สมัยเด็กน้อยหาปูในปูนาเนาะจ้ะเฒ่ามาเฮามาหาปูทะเลจ้ะ ก็เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับ คนอีสานเนาะจ้ะเฮาบ่เคยอยู่ใกล้ทะเล มาพ้อของทะเลก็เป็นสิ่งแปลกใหม่เนาะจ้ะ ลางเที่ยพ้อ สิงโตน้ำน้อยติดฝั่งเด้อจ้ะหมาก็เห่าเนาะแต่ว่าเจ้าของหมาก็ดีอยู่จ้ะเขาก็เอิ้นหมาหนีไป ตัวนี้ที่พ้ออยู่ฝั่งนี่แม่นบาดเจ็บจ้ะแต่เหลือต้นแต่เหลือต้นมันกระดึบกระดึบไปไปก็บ่ได้เนาะจ้ะ หนีจากคนก็บ่ได้ติดอยู่หาด หาดก็มีแต่ก้อนหินหลายหลาย นี่จากข้างหลังนี่เมืองจากข้างหลังนี่ขาอีกอันนึงเป็นเลือดออก แต่เหลือต้นแต่เหลือต้นจ้ะ เมืองอยู่ตั้งโดนก็บ่เห็นไปจักเที่ยอยู่จ้ะ หาปูต่อจ้ะ ได้ปูหลายอยู่เด้จ้ะ ได้ มีสุขนาดมีตัวน้อยๆตัวใหญ่ก็มีจ้ะนี่ ลางเที่ยเด้จ้ะพ้อคนมาขี่ม้า ปานเขาแสดงโลดจ้ะพากันขี่ม้าแข่งกัน เป็นตาเมิงคักจ้ะมึง ใส่สุดเสื้อผ้าคือกันนำจ้ะแล่นแข่งกัน สุดยอดจ้ะ นี่เฮาหาปูต่อซั่นล่ะเมืองมาแล้วก็เซาเมืองมาก็หาปูต่อตัวนี้ได้ตัวใหญ่เด้จ้ะ มีหม้องโขดหินจั่งซี้เขาเอาหินมากองไว้ไหมจ้ะ พอโดนๆไปสาหร่ายทะเลก็มาเกาะเนาะจ้ะ พวกหินพวกปูพวกปลา ก็มาติดเวลาน้ำลงเนาะจ้ะเฮาก็มาหา ส่วนใหญ่สิมาหน้าร้อนจ้ะเพราะว่าอากาศมันดีเนาะจ้ะนี่ตัวใหญ่ๆเด้จ้ะนี่ หน้าหนาวเขาก็ว่ามีจ้ะแต่ว่าบ่ค่อยมามันหนาวโพด ลางเที่ยน้ำลดคักๆจั่งซี้เห็น sea anemone สีงามคักเดะจ้ะ แต่ว่าเราถ่ายรูปจั่งซี้มันสิบ่ค่อยเห็นสีสันสวยงามเท่าสายตาเราเองเนาะจ้ะ คันเพราะว่ากล้องเราก็เป็นแค่มือถือเนาะจ้ะ นี่ลางเที่ยพ้อมีพวกปลาดาวติดอยู่ตามโขดหิน ตื่นเต้นคักเดะจ้ะถึงแม้ว่าเราอายุมากแล้วแต่ว่าเราบ่ค่อยพ้อเนาะจ้ะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราบ่คุ้นเคยเราก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะ นี่ถ้าเอาวางไว้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยไปอยู่จ้ะบ่ได้เก็บจ้ะ อันนี้มัน sea anemone เนาะจ้ะพอดีน้ำลดโพดมันก็เลยกลายเป็นว่าติดอยู่โขดหินจั่งซี้เนาะจ้ะปลาดาวอีกโตจ้ะ นี่เอากลับคืนไปอยู่จ้ะบ่ได้เก็บกลับบ้านเด้อสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ เอามาถ่ายรูปซื่อๆจ้ะแล้วก็กลับคืนไปอยู่จ้ะเพราะว่าเราบ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะชมความสวยงามซื่อๆจ้ะสองโตจ้ะมีปูอีกแล้วจ้ะมีโขดหินหาดนี่มี3จุดเนาะจ้ะนี่จะได้หลายเติบอยู่ได้จ้ะได้พอกินทำอาหารมื้อหนึ่งอยู่จ้ะนี่หมู่คนจีนมักคักจ้ะแซ่บคักพะนะเพิ่นว่าสามีข่อยจะบอกมาข้างเราเออ <laughs> เสร็จแล้วเอ้ยลูกมักปะหานี่สู่เจ้าหาดเข้ามาจะได้ปะ
ก็เอามาพอดีจังซี้แต่ว่ามันมา
เข้ามาพวกเนาะมันมีอาหารกินเนาะพี่นัทเนาะอันนี้มันมีร้านอาหารอยู่ใกล้แล้วก็มีที่จอดรถแล้วก็หาดเดี๋ยวเวลาน้ำลดได้จะเสียเอาเปลี่ยนกล่องให้เมื่อเวลาน้ำลดปวดสามีขอย่างไปไกลแล้ว
โฆษณาดิ
หาดทรายขาวด้วยจ้ะเป็นทรายขาวเป็นทรายดีคือยังเมืองไทยเลยจ้ะแต่ว่าอันนี้เป็นคิดว่าลางเที่ยเขาเอาทรายมาถมเลยจ้ะพี่น่ะจะมึงทรายเป็นคือลมเป่าแห้งเนาะจะวานบ่
So good.
ท้องฟ้าสดใสสวยงามดีมาก
ดีพอ ต้องย่างไปต้องมาย่างจั่งซี้จั่งซี้อัน
เมื่อก่อนขอเนี่ย
จั่งซี้ดีหมายถึงว่าดีคล้ายๆกับว่าแบบ you to see
เมื่อก่อนพี่นัท
everywhere.
ตอนผมมากันใหม่ๆแม่นวะ
อ่าฮะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจัง
มาอยากย่างจังสิ
Yeah.
ลางเที่ยเป็นหมื่นสองสเต็ปพุ่นเด้
I love to do this every day ของ
อย่าจะมา ดูพูดจะมา
That would be great.
If our next move
Yeah.
would be nearer to down the beach.
Yeah, this is you can run it on this because it's quite Soft
It's เฮ็ดให้ลืม
and
เวลา
a real escape.
Yeah.
It's such an escape.
So do you like this one better than Cromer or different?
Yeah. I don't know Cromer in terms of the beach. We went there because it wasn't, we just saw that section, but there were more.
Yeah, Cromer's a town, little seaside town.
It's a town, yeah, little.
It's a friendly one. You are a friendly one. <laughs> พี่นัทนี่ เห็นบ่อันนี้ อันนี้คือ limpet maggot
What is
หอยทะเลกินได้ต้องกินได้
หอย คือเนี่ยอันคืออันนั้นแท้คืออันเป็นแต่มันคือเป็นตะกอดแน่นแท้
แม่นแคม
That they died or they eat
I think it's possible, yeah.
<laughs>
พอดีมาสายจ้ะ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วจ้ะ ก็เลยว่าสิไปอีกหม่องขุดโขดหินอีกจุดหนึ่งจ้ะ เพราะว่าลางจุดน้ำมันสิลงหลายกว่านี้เนาะจ้ะ
Wim Hof, a Dutch man who
คนไหว
so many.
กินไปแล้ว พอกินไปแล้วก็เริ่มว่ามันรู้สึกว่ามันกินอีกบ่ไหวแล้วคันแม่นกินอีก
คอยคันคอย
คันแม่นสั่งอีกก็แม่น
คัน
โลภมาก I don't think we can walk that way. นี่ถ้าย่างไปอีกฝั่งบรรยากาศดีดีเนาะจ้ะ แต่ว่าหาดพังแล้วก็หมู่บ้านพังไปหลายหม่องเนาะจ้ะ อันนี้ก็มีพอหาดพังพวกนกก็เฮ็ดมาสร้างรังเนาะจ้ะ แต่ว่าพอหน้าหนาวมาก็สินกก็ต้องย้ายอีกเพราะว่าพังอีก อันนี้บ้านเสียหายไปหลายหลังเลยจ้ะ เขาเคยบอกว่าใช้แค่เวลาแค่20 100ปี ที่จริงเป็นแค่20ปีก็พังจ้ะ บางเที่ยก็พ้อสิงโตน้ำน้อยมาเล่นน้ำ คือจั่งเล่นโยคะนี่ล่ะจ้ะ เป็นตาฮักตาฮัก ดีใจคือหยังเดะจ้ะคันพ้อสัตว์ทะเลข้างทางจั่งซี้ เพราะว่าโดนโดนพ้อเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ดึบๆๆๆลงทะเลแล้ว เราบ่ค่อยพ้อเนาะจ้ะ ก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะเนาะ ลางเที่ยคลื่นทะเลก็แรงแรงจ้ะ หน้าหนาวก็มาย่างจ้ะ แต่ว่าหน้าหนาวมันสิแบบว่าเทิงลมแรงเทิงคลื่นแรงจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็มาบ่ค่อยดู๋คือจั่งหน้าร้อนจ้ะ What can you see?
What do I see?
Hello.
I see the sea. Come down there. Flies right back in.
Uh,
What the hell?
yeah,
Oh.
absolutely.
They all go flies.
ที่ว่ายังกับโปรแกรม My Movie ว่า
I
iMovie
แล้วก็ iPhone iMovie
I movie free app
แม่นเฮ็ดง่ายพี่นะ
คอยว่าเขา
เฮ็ดง่ายเฮ็ดไปตอนแรกมันก็จับพี่จับพอเฮาชินแล้วนะ <laughs> Hello.
I have a dog that is always jumping at people because they're excited when they
<laughs> Very friendly one. Hello. Hello, no, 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 no.
So sometimes being too nice is not good for you. Not too,
Too nice.
sometimes being too nice is
Yeah.
killing you.
Detrimental to your own thing.
Yeah,
I know
absolutely.
that. And I know that one from like my other members of my family.
Uh-huh.
My mum in particular.
Yeah.
I think she was almost too nice for her own good, but
Can you get up?
Yeah, I can.
Being too nice is not good for your health. Let me show you something.
Okay.
Okay.
Okay. ไปจะมักบ่คันมักแบบนี้เรามาดูดูโลด
Ah, มักเจ้าไปมักจังสิ
อ่า
A real escape for me from. Okay. So this is incredible member of the
it walked lakes and wonderful hills.
yeah
That was nice.
Use hostel. I think my first year in England, North Wales, and I still remember the name of the place because it was so unique.
Yes.
A place called, even I come from a village myself. It's so funny.
I think
Do you see
door to door.
this? This is where we are? No,
That's where we are.
is it because of this?
That's not easy.